สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ และสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ผมก็จะมา พี วี พี ในโหมดชั้นสูงนะครับ ซึ่งทีมที่ผมจะมาเล่นในคลิปนี้เนี่ย จะเป็นทีม full collabo เพื่อนๆ ก็จะมีเป็นโชนะครับทามากิ ชิระ แล้วก็น้อง eastin support ตำแหน่งที่ สี่ นะครับสำหรับตัวละครที่ผมยังไม่ได้เคยอธิบายเนี่ยก็จะเป็นความสามารถของน้องทามากิโคทัสึตัวนี้ เอกลักษณ์ของน้องนะครับจะเพิ่ม stat พื้นฐานพวกพ้องเผ่ามนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์ต่ออัศวินพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมต่อสู้ หนึ่ง คนนะครับ เมื่อเริ่มต่อสู้จะทำการมอบพลังเคลื่อนที่ว่องไว แก่อัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์เป็นเวลา หนึ่ง turn จำกัด หนึ่ง ครั้ง พลังเคลื่อนที่ว่องไวเนี่ยจะช่วยให้เราสามารถหลบหลีกการโจมตีของศัตรูได้ หนึ่ง ครั้งนะครับ แล้วถอนออกนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยดีกว่าอาหารหลบเพื่อนๆ ตรงที่มันจะคิดแยกกันแต่ละตัวเลยนะครับ แล้วที่เด็ดกว่านั้นเนี่ยก็คือถ้าเรากินอาหารหลบไปด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราจะสามารถหลบการโจมตีได้ สอง ครั้งครับ ส่วนความสามารถอีกอย่างหนึ่งของน้องนะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อเราใช้น้อง support ตำแหน่งที่ สี่ นะครับ เมื่อตนเองเข้าร่วมต่อสู้จากช่อง support นะครับ จะทำการมอบเนโกะมาตะแก่ตนเอง ความสามารถของมันก็คือเมื่อตนเองใช้ skill จะสามารถถอนเอฟเฟกต์ buff ของศัตรูคนดังกล่าว หนึ่ง อัน และจะมอบเอฟเฟกต์พลังเคลื่อนที่ว่องไวแก่ตนเองได้นะครับ ส่วนความสามารถสุดท้ายครับ หากตนเองใช้ skill โจมตีเดี่ยว สอง ครั้ง ขึ้นไปใน หนึ่ง turn นะครับ จะทำการมอบเอฟเฟกต์พลังเคลื่อนที่ว่องไวแก่พวกพ้องเผ่ามนุษย์เป็นเวลา หนึ่ง turn ครับ ซึ่งความสามารถท่อนสุดท้ายเนี่ยอันนี้ก็ดีเพื่อนๆ คือถ้าน้องไม่ตายเนี่ยแล้วเราใช้การ์ดน้อง สอง ครั้งใช่ป่ะ เท่ากับว่าทุกตัวฝ่ายเราเนี่ยได้ buff หลบไปแบบฟรีๆเลยนะ ส่วนความสามารถใช้งานครับ skill แรกนะครับจะเป็น skill ถอนตั้งท่าตั้งแต่ขั้นหนึ่งเลยครับ ส่วนท่าสองเนี่ยจะเป็น debuff ที่สามารถแปะไฟได้นะ ก็สำหรับ damage น้องทามากิโคทัสึเนี่ยอย่าไปหวังมากเพื่อนๆ มันเป็นตัว mechanic นะครับสำหรับตัวละครนี้นะ ส่วนวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับตอนนี้ผมยังปลดไม่ได้ แต่หลังจาก rerun วันนี้เนี่ยเดี๋ยวน่าจะปลดได้แล้วนะครับ ก็สำหรับความสามารถวัตถุศักดิ์สิทธิ์นะครับก็จะช่วยเพิ่ม damage ที่อัศวินพวกพ้องเผ่ามนุษย์สร้างแก่ศัตรูอีก สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์เผาไหม้ที่ติดบนตัวศัตรูหนึ่งอัน stack ได้สูงสุด ห้า ครั้งหรือว่าเพิ่มได้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ในส่วนของน้องทามากิเนี่ยเป็นตัวละครที่ผมว่าเหมาะแก่การเอามาเล่น combo กับชินละมากเพื่อนๆ เพราะวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของทามากิเนี่ยมันเข้ากับชินละด้วยไง ส่วนโชเนี่ยมันก็เหมือนจะไปด้วยกันได้นะ แต่มันจะมีบางจังหวะที่ เหมือนจะขัดแข้งขัดขากันเองอยู่นะครับ ก็ในส่วนของตัวละคร link support นะครับโชเนี่ยผมก็ใส่เป็นซับนอกนะครับทามากิผมใส่เป็นป่า escanor ครับแล้วก็ชิระบอกเลยว่าชิระเนี่ยโกงมากเพื่อนๆถ้าใส่ทามิเอลแดงนะคือถ้าเกิดใครที่คิดไม่ออกว่าโกงยังไงนะครับให้นึกถึงโรลินเลยเพื่อนๆโรลินที่ใส่ทามิเอลแดงนะแล้วประเด็นคือชิระเนี่ยศัตรูไม่สามารถตัดฮิวได้เป็นเวลาสาม turn ด้วยนะครับจุดเนี้ยเป็นอะไรที่ผมว่ามันโกงกว่าโรลินอีกนะแล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับสำหรับอาวุธเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองหน่อยละกันคือตอนแรกที่ผมเล่นทีมนี้นะผมเล่นเป็นเซตป้องกันครับผมจะเล่นเป็นเซตนี้ เลือดป้องกันนะครับสามตัวเลยที่ผมเล่นตอนแรกนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยผมทำเซตของโชว์เป็นเซตโจมตี crit damage มาแล้วนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมขอลองเป็นเซตโจมตี crit damage ด้วยแล้วกันอยากดูว่า damage มันจะแรงขึ้นขนาดไหนนะเพราะอย่างที่บอกไปถ้าเราเล่น line-up นี้เนี่ยผมว่าโชว์เนี่ยโอกาสตายมันยากระดับหนึ่งเลยนะเพราะเรามีทั้งหลบนะครับแล้วก็โชว์เนี่ยสามารถแข่งตัวเองหลบการโจมตีของศัตรูได้ด้วยอีกทั้งยังมี cap damage จากชินละที่จะทำให้ damage ที่ได้รับจากศัตรูเนี่ยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับเพราะงั้นในส่วนของเซต artifact ผมจะใช้เป็นเซตเพิ่มพลังโจมตีนะครับอีก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็อาหารเนี่ยเราจะใช้อาหารหลบเพื่อนๆเพื่อที่จะเอาหลบสองครั้งครับพร้อมแล้วก็มาเดี๋ยวเรามาลองทีนี้กันเลย สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเคครับมาเรามาเจอทีม ไม่ระบุนะ ถ้างั้นเดี๋ยวผมรีบเล็งเกาก่อนเลยแล้วกัน อ่ะไปครับ เดี๋ยวให้เกาเนี่ยมัน proc passive ของเฮลจังก่อนนะ
逃がさない。
แล้วก็ให้พี่โชเราหลบเข้าไปในน้ำแข็ง
終わりだ。
โอเค แล้วดูครับโคตรโกงเพื่อนๆเนี่ยเราหลบได้หนึ่งครั้งใช่ป่ะ แล้วก็พี่โชเราหลบได้อีกนะครับ
これはどうだ？
เขาใช้ป่าสองใบ เราหลบได้อยู่
よし、
อันนี้หลบของทามากิ
今しかない。
<laughs> โคตรโกง ดู
逃げられないはずだが。
แล้วเขาโจมตีโชว์ที่ผมติดน้ำแข็ง เนี่ยเท่ากับ turn แรกโชว์ยังไงก็ไม่ตายแล้วเนี่ยถ้าเราได้เปิดก่อนอะ damage เข้าหนึ่งครับ โอ้โหดูโคตรโกง อ่ะก็มาเดี๋ยวเรา โฟกัสโชว์ผมหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวลองดูครับไม่รู้ว่าเก็บได้หรือเปล่านะ ป่าเขาใส่นี่ปะอุ้ย sariel อาจจะได้อยู่ ไป โอ้โหไม่เข้านะครับ อย่างนี้เก็บไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เราก็ตีปลด เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปลดบัฟป่าไปนะ ปลดไหม ศัตรูเขาตายเพิ่มนะครับไม่ปลดนะ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวตาหน้าเราเก็บได้อยู่ดี หวดมาครับ cap damage สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ติดแข่งด้วย เนี่ยโชว์แบบต้องบอกว่าทีมนี้มันน่ารำคาญมากเพื่อนๆ <laughs> น่ารำคาญกันทุกตัว ไปเดี๋ยวเราน่าจะเก็บได้เลยครับ อืมแปะไฟ แล้วก็แปะไฟ ได้ buff หลบด้วย ไป
終わりだ。
เรียบร้อยครับส่งล้านเก้านะครับการขั้นหนึ่งนะ
兄貴面するな。
โอเคครับมารอบนี้ เราได้เริ่มก่อนนะครับเจอป่าบันแล้วก็โกเทอร์นะ โกเทอร์เขาอยู่ข้างหน้าเนี่ย ชินละผมโดนระงับนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราใช้ ทามากิ เก็บใครดี เก็บพี่บันก่อนแล้วกันถ้าเก็บบันได้ผมว่าน่าจะสบาย ถ้ามีเขาอยู่กับโกเทอร์นะ ไปครับ โหถึงมากเลยว่ะ บันแตกวะเนี่ย ฮึบ
逃がさん。
โอเค แตกเปล่า ถ้าแตกได้นี่สุดยอดนะ
終わりだ。
ไป โอ้โหเรียบร้อยครับโอ้โห โคตรแรง แรงโคตรโคตร โอเคเราก็เข้าลูปนะครับหลบหลีกนะ โกเทอร์นะครับ debuff แต่พี่โชว์เราไม่โดน หลบหลีกทามากิ
逃げられないはずだが。
ก็ป่าโอ้โหเล็งทามากิผมเลย ได้อยู่ทามากิยังไม่ตาย เอ่อเดี๋ยวผมเล็งโกเทอร์นะเดี๋ยวเล็งโกเทอร์ก่อน อ่ะแบบนี้แล้วกัน โอเคสวย เราใช้ทามากิสองใบเพื่อเอาหลบด้วยนะครับเขาจะได้ปวดหัวต้องเสียการ์ดหนึ่งใบ โอเคเรียบร้อยโกเทอร์ติดส่วนกระแสนะครับแต่ว่า <laughs> เฮลจังแตกนะเพราะงั้นส่วนกระแสก็หายนะครับ แล้วป่าโดน move ไปอีกมิติด้วย perfect เลย มาเดี๋ยวเราเก็บป่าเลยครับ ตีหนึ่ง ทามากิสองใบนะครับ แล้วก็พี่โชว์เรา ไปปิดเกม
捕まえた。
เอ๊ะไฟไม่ติดอ๋อโดนระงับเอฟเฟกต์เหรอ ไม่เป็นไรแตกเหมือนกัน
終わりだ。
เรียบร้อยครับ เอาจริงชินละใส่
兄貴面するな。
damage ดีไหม <laughs> โอเคครับมาตาสุดท้ายครับ รอบนี้ โอ้โหสี่แสนสอง เจอทีมเจ็ดบาปนะ เดี๋ยวลองดู เรามีหลบสองทีนะครับ ถ้าเขาจะหัวเนี่ย ขอหัวแรงๆแล้วกัน ให้ชินละมันติด burn โอเค ตัดฮิวไม่มีผล จริงๆผมกลัวคีเรียนเน่เหมือนกันนะ พี่บันนะครับ เราหลบได้ ก็ใช้ป่า
はあ。
สวย เออ มาติด super high speed เร็วเหนือแสงมาแล้ว
よし、今しかない。
โอเค มาครับ ก็ป่าเขา ถ้าเรา move ป่าป่าหายเลยนะ เดี๋ยวผม เก็บพี่บันก่อนแล้วกัน เพราะพี่บันเป็นตัวดูด stat นะครับ แล้วก็ move ป่าออก โอเค แบบนี้แหละ
逆らえば消え。逃がさない。
ไป
終わりだ。
เรียบร้อย พี่บันนะครับ ไงก็ไม่รอด เรียบร้อย <laughs> เน่คิง เอ้าป่าไม่โดน move เหลือตัวเดียว โอเค ไม่เป็นไร แต่ป่าไม่โดนก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเขาโดนระงับเอฟเฟกต์อยู่นะ เมื่อกี้เขาใช้การโจมตีมาเบิ้ลนะครับ แล้วเรามี cap damage ด้วย ผมว่าไงก็ไม่แตกจริงๆ ติดไอเย็นด้วย โอ้โห ลดความสามารถโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอาจริงทีมันโกงอ่ะ โกงจริงนะ ได้ครบมาก็คือจัดทีมเล่นได้เลยนะครับ
逃げられないはずだが。はあ？
damage เข้าหนึ่งสบายสบาย เรียบร้อยติดแข่งไป มาก็เดี๋ยวเราเก็บป่าเลยครับ ไม่มีอะไรน่ากลัว ไป อืมหนึ่งฮิต สองฮิต กด buff เอาจริงตอนนี้ผมไม่ค่อยกลัวป่านะ จริงๆ ไปปิดเกม เรียบร้อยครับ <laughs> ดาบเซี่ยวน้ำแข็งนี่คือแบบแตกทุกคนจริงๆ โอเคครับ ก็สำหรับคลิป พี วี พี คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวหลังวันนี้เนี่ย หลังจากได้น้องทามากิมา เดี๋ยวเราจะมาลองกันอีกรอบหนึ่งนะ มาดูว่าหลังจากที่เราปลดน้องทามากิแบบ full potential แล้วนะครับ ทีมเราเนี่ยมันจะแรงได้อีกขนาดไหนนะ โอเคครับทุกคนก่อนที่จะจบคลิปนะครับ ผมเพิ่งมา เห็นในจดหมาย <laughs> เขามีแจกแคมเปญรีเลย์ กล่องวัตถุดิบวัตถุศักดิ์สิทธิ์โคลาโบกล่องที่สี่ครับเดี๋ยวมันมาจากตรงนี้ได้ไงเนี่ย เขามีบอกเหรอไม่มีบอกวะ โอเคถ้าเกิดว่าตอนนี้ผมสามารถปลดทามากิได้แล้วนะครับ มาเดี๋ยวเราปลดเลยครับแล้วก็เดี๋ยวจบคลิปนะ <laughs> ปลดแล้วจบคลิปนะครับโอ้โหโคตรกำผมเพิ่งเห็นนะแต่เหมือนตอนแรกผมยังไม่เห็นนะมันมาตอนไหนวะ หรือมันมานานแล้วเหรอ เออเอาเป็นว่าอย่าลืมเช็คจดหมายกันด้วยนะทุกคน เพราะงั้นถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะไปอัพ วัตถุศักดิ์สิทธิ์ของตัวละครโคเก่านะครับก็สามารถทำได้แล้วนะเพราะมันมีแจกกล่องที่สี่นะครับทางจดหมายนะ อ่ะเรียบร้อยครับน้องทามากิโหใส่เลยโคตรเท่ ดูมีลูกไฟลอยด้วยนะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย